รณรงค์อุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์สะสม หก วันเกิดอุบัติเหตุ สี่ ครั้ง จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สิบสอง ราย รวมเป็น เก้าสิบห้า ราย วัดไร่น้อยสร้างเมรุชั่วคราวปราสาทนกหัสดีลิงค์พระราชทานเพลิงศพ พระครูอนุเขตโสภณ กิจกรรมสงกรานต์ลานธรรม สงกรานต์วิถีใหม่สไตล์ไทยนิยม ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อุบลราชธานีรณรงค์ควบคุมเข้มข้น การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ เจ็ด วันอันตราย วันที่ หก ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ อุบัติเหตุสะสม หก วันเกิดอุบัติเหตุ สี่ ครั้ง บาดเจ็บ ห้า ราย ที่ห้องประชุม พี โอ ซี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมคณะทำงานติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดช่วงการรณรงค์ควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันที่ สิบห้า เมษายน เป็นวันที่ หก ของการรณรงค์ควบคุมเข้มข้น ของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีอุบัติเหตุในพื้นที่แต่อย่างใด อุบัติเหตุสะสมตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม หก วันเกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ ครั้ง บาดเจ็บ ห้า ราย นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้สำนักงานขนส่ง จังหวัดอุบลราชธานีขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถโดยสาร ได้แจ้งให้ผู้โดยสารทราบขณะเดินทาง หากเกิดอุบัติเหตุบนรถโดยสารให้สามารถใช้ช่องประตูฉุกเฉิน ใช้เครื่องมือค้อนทุบกระจกนิรภัย และถังดับเพลิงได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนการปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า เช่น สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่บนรถโดยสาร ก่อนเดินทางให้มีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ สังเกตอาการ ผู้โดยสาร และสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ และฮักอุบลทุกราย จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สิบสอง ราย รวมเป็น เก้าสิบห้า ราย ขอความร่วมมือประชาชนงดการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง สถานที่ที่มีคนแออัด ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อต่อไปค่ะ
มาตรฐานมันต้องมีการสกัด เพ มันจะ
ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยเพิ่ม สิบสอง ราย รวมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบใหม่ เก้าสิบห้า คน ส่วนใหญ่กระจุกอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี สิบ ราย อีก สอง รายอยู่ในพื้นที่อำเภอม่วง สามสิบ และอำเภอน้ำยืน ผู้ป่วยรายใหม่ส่วนใหญ่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและไม่มีอาการรุนแรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าขณะจังหวัดอุบลราชธานีถือเป็นพื้นที่เสี่ยงในการพบเชื้อโควิด สิบเก้า จึงต้องประเมินสถานการณ์ทุกวัน ส่วนพิจารณาการยกระดับการป้องกันการควบคุมโรคจะต้องเป็นมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ดังนั้นจึงขอความร่วมมือประชาชนงดการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง สถานที่ที่มีคนแออัดอยู่บ้านหยุดเชื้อต่อไป หากมีความจำเป็นที่ต้องเดินทางขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำหรือแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง ตรวจวัดอุณหภูมิ สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะและฮักอุบล สำหรับบุคคลในครอบครัวผู้ที่มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วย ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ต้องรีบเข้ารับการตรวจทันที ส่วนสถานประกอบการร้านอาหารตลาดสดขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยลงให้เร็วที่สุด
นอกจากนั้นนะคะทางด้านคุณปิยพรนะคะ บอกว่าศูนย์เด็กเล็ก
สถานศึกษาเนี่ยอาจจะกระทบการเรียนการสอนถ้าหากว่าที่อื่นก็ยังเรียนอยู่แล้ว
วัดไร่น้อยสร้างเมรุชั่วคราวปราสาทนกหัสดีลิง เตรียมพระราชทานเพลิงศพพระครูอนุเขตโสภณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลไร่น้อยเขตหนึ่งและอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่น้อย คณะสงฆ์พร้อมด้วยทายกทายิกาตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สร้างเมรุชั่วคราวปราสาทนกหัสดีลิง ประชุมเพลิงพระอธิการมณี เตรียมพระราชทานเพลิงศพ พระครูอนุเขตโสภณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลไร่น้อยเขตหนึ่ง และอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่น้อย ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน หก เวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา เก้านาฬิกาพิธีเชิญที่เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบนาฬิกาพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา สิบสามนาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระเทพวิสุทธิโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพิธีทอดผ้าบังสุกุล เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีข้าราชการชุดปกติขาว ตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทาน เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีพระราชทานเพลิงศพ และในเวลา ยี่สิบนาฬิกาประชุมเพลิงศพจริงตามประเพณี พระครูอนุเขตโสภณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลไร่น้อยเขตหนึ่ง และอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่น้อย ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยภาวะหัวใจขาดเลือด ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันพุธที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี พรรษาที่ หกสิบสอง เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี จัดกิจกรรมสงกรานต์ลานธรรม สงกรานต์วิถีใหม่สไตล์ไทยนิยม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีจัดกิจกรรม สงกรานต์ลานธรรม สงกรานต์วิถีใหม่สไตล์ไทยนิยม ที่ลานบึงบัวชั้นสาม เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี โดยเปิดให้ประชาชนได้สักการะ และรดน้ำพระแก้วห้าพระองค์ จากวัดดัง คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานี ได้แก่พระแก้วโกเมน จากวัดมณีวนาราม พระแก้วมรกต และพระแก้วนินการจากวัดเลียบพระแก้วบุษราคำจากวัดศรีอุบลรัตนาราม พระแก้วไพฑูรย์จากวัดหลวง โดยประชาชนสามารถสักการะและรดน้ำพระแก้วห้าพระองค์ได้ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานบึงบัวชั้นสาม เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี โดยมีมาตรการในการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด คัดกรองเข้มงวด ตรวจวัดอุณหภูมิและสแกนไทยชนะ บริการพรมเช็ดเท้าฆ่าเชื้อก่อนเข้าศูนย์การค้าบริการเจลแอลกอฮอล์ทั่วศูนย์การค้า เพิ่มความถี่เช็ดถูฆ่าเชื้อทุกๆ สิบห้า นาทีตลอดทั้งวัน ฉีดพ่นฆ่าเชื้อเชิงรุกทำบิ๊กคลีนนิ่งทุกวันเป็นประจำ เพื่อให้ลูกค้ามาใช้บริการได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าพั พันสี่ร้อยแปดสิบสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสามบาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบหกบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบหกบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ